สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจดหมายข่าว E-New UDN3 ฉบับประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีข่าวดังต่อไปนี้ค่ะเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ได้จัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวคำปฏิญาณเขตพื้นที่สุจริตณ ลานหน้าเสาธง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์ชัยวงศ์ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม พร้อมด้วย นายนพดล แสนบัณฑิตรองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ผู้อำนวยการกลุ่ม และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง นำโดยท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง นายรัฐอิสรา กงวงศ์และนางณัฐพร กงวงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ณ ห้องประชุม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ซึ่งทั้งหมดเป็นข่าวของวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ